สวัสดีครับทุกท่าน FC นะครับ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่ฟังนะครับ ก็คือแหนแดงของเรานี่นะครับ เยอะมากครับผม เยอะมากจนปลาของเรานะขึ้นมาหายใจไม่ได้เลย ปลาตายวันละ 40-50 ตัว จะขายก็โพสต์ขายไปแล้วไม่เห็นมีคนซื้อเลยครับ ตักทิ้งครับ เห็นไหมครับ ตักทิ้งเต็มเลยครับ เสียดายว่าจะเอาไปให้วัวให้อะไร วัวไม่กินนะครับ วัวไม่กิน แพะไม่กินนะครับ เป็ดไก่ของเราเองนะครับ ที่เลี้ยงนะครับ ไม่กินนะครับ แต่เห็นโฆษณาเห็นเขาพูดกันว่ากันอยู่ว่า เป็ดไก่งัวควายกินเป็นโปรตีน แต่เป็ดไก่เราไม่กินครับ ผสมหัวอาหาร ผสมฮำรำ ผสมอะไรไม่กินนะครับ ก็เลยเกิดปัญหาครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ตักทิ้งครับผม ตักทิ้งนะครับ ปึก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 เลยครับ ตอนนี้ก็ยังเต็มอยู่ครับ ทางนั้นก็กำลังตักทิ้งอยู่ นี่ก็เลยว่า โอ้ ไม่รู้จะทำไงเลย ฟาร์มวัวที่อยู่ข้างบ้านนะครับ มีฟาร์มวัวอยู่ข้างบ้าน <laughs> เอาดึกไปให้มันกินมันก็ไม่กินนะครับ ปวดหัวเลยครับผม ใครรู้บ้างครับผมว่ามันสามารถเอาไซทำอะไรได้บ้างครับ สำหรับแหนแดง เจ้ารุ่งก็มาครับ แหนแดงว่ามันเอาไซทำอะไรได้บ้าง นี่ครับ เห็นไหมครับ ตักทิ้งเยอะมากๆครับ เต็มเลยครับ ปลาตายครับ ปลาตาย ปลาตาย เลยเกิดปัญหานิดนึงครับ เพราะว่า โอ้ เวลาเรามาตักทิ้งนะโห หนักมาก วันวันหนึ่งตักทิ้งเป็นหลายหมื่นนะครับ หลายกิโลนะครับ หลายกิโลเนาะ 12 กิโลก็ 10,000 ตักทิ้งเยอะมาก ก็เลยว่า โอ้ ไม่รู้จะทำไง เมื่อตะกี้ก็โทรหาพี่ชายนะครับ ว่าวัวที่ฟาร์ม วัวพันธุ์นะครับ ที่ฟาร์มทานหรือเปล่า ไม่กินนะครับ แกก็บอกว่ามันไม่กิน ก็เลยเกิดปัญหาเลยทีนี้ ได้แค่ตักมาทิ้งใส่โคนต้นมะม่วง ต้นมะละกออะไรนี่แหละครับ ให้มันชุ่มชื่นไปหน่อย นะครับ ตักทิ้งไปเยอะแล้วครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วครับ แตกเป็นใบอ่อนเห็นไหมครับเพื่อนๆ แตกเป็นใบอ่อนมาเยอะเลยนะครับเห็นไหม เรากวาดเอาขึ้นมาทิ้งมาอะไรโอ้ เยอะมากนะครับ ปวดมองเลยครับ ปวดมองเลยครับทีนี้ ปลา ไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่าเรา ตักออกเยอะมากตรงแถวนี้เต็มแล้วครับแถวนี้ยังว่างๆหน่อย ตรงนี้เต็มแล้ว ปลาเริ่ม ขึ้นมาหายใจไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ แต่มันชุ่มชื่นดีนะครับ ชื่นดี เป็น ชุ่มชื่นดีนะครับ มะม่วงครับผม มะม่วง 4 6มะม่วงนะครับ ไม่แน่ใจว่าคือมะม่วงเบาหรือมะม่วงอะไร ลุง เจ้าลุงโรดนะครับ วันนี้ เจ้าขนมปิ๊บไม่ได้มาด้วยนะครับเห็นไหมครับ ปลาตายนะครับนี่คือปลากินหญ้านะครับตาย แต่ก่อน ปลากินครับผมปลากินรากมันแล้วมันไม่เยอะนะครับ หลังๆมาเนี่ย ไม่รู้ปลา ไม่กินรากมัน เป็นเต็มเลยนะครับ เต็มเลยแต่ก่อนปลากินรากมันแล้วมันไม่ค่อยเยอะนะครับเนี่ย ตอนนี้ไม่อยากให้เยอะเลยครับ ครับผม โอ้นะครับ ที่บ้านเพื่อนๆเอาไปทำอะไรบ้างครับเนี่ยนี่ครับ บอกหน่อยนะครับจะได้ หาวิธีนะครับ ว่าเขาทำอะไรบ้างเอา ทำปุ๋ยหรือทำอะไรยังไง ถ้ามีวิธีในการ รีไซเคิลนะครับแหนแดงนะครับรบกวนด้วยนะครับผม โอเคนะครับ มาคุยกันแค่นี้เดี๋ยวใครมีวิธีอะไรที่ การว่าจะรีไซเคิลหรือจะพัฒนาแหนแดงไปในทางอะไรและแหนแดงสามารถทำอะไรได้ ดีที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสวัสดีครับ